เรามาทำความรู้จักกับพลอาสาสมัครกันและมีหน่วยไหนที่ยังเปิดรับอัตราพลอาสาสมัครอยู่ไปฟังคลิปนี้กัน สวัสดีครับผม Sor Ruk ช่องที่แนะนำแนวทางการสอบข้าราชการทหารสำหรับ EP นี้นะครับเรามาแนะนำเกี่ยวกับพลอาสาสมัครกันเป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้าเป็นข้าราชการทหารหรือความก้าวหน้าในอาชีพทางทหารสำหรับพลอาสาสมัครนะครับคือข้าราชการทหารที่ได้รับการบรรจุในอัตราพลอาสาสมัครนั่นเองนะครับรับค่าตอบแทนชั้นพ.2 คือพูดง่ายๆนะครับพลอาสาสมัครจะมีชั้นยศที่สูงกว่าพลทหาร และมีชั้นยศที่น้อยกว่าใน10พลอาสาสมัครณที่นี้นะครับไม่ได้เหมือนกับอปปร.หรือตำรวจบ้านอะไรทำนองนั้นนะครับแต่ เป็นข้าราชการกลาโหมประจำการนะครับที่ต้องสอบเข้ามาเท่านั้นนะครับพอสอบเข้ามาแล้วนะครับจะต้องได้รับการฝึกอบรมตามหลักสูตรที่กองทัพได้กำหนดเอาไว้ และสามารถบรรจุเข้ารับราชการจนถึงเกษียณอายุราชการ 60 ปีเหมือนข้าราชการทั่วไปส่วนสวัสดิการของพลอาสาสมัครมีเงินเดือนประจำมีบ้านพักพ่อแม่ลูกเมียสามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลได้และเบิกค่าเล่าเรียนบุตรได้และที่สำคัญมีบำเหน็จบำนาญตอนเกษียณอายุราชการเช่นเดียวกับข้าราชการนะครับส่วนความก้าวหน้าของพลอาสาสมัครสามารถเลื่อนยศเป็นนายสิบได้หรือสามารถออกไปสอบนอกหน่วยเพื่อเป็นนายสิบได้เช่นเดียวกันส่วนหลักสูตรนะครับพลอาสาสมัครสามารถไปเรียนหลักสูตรจู่โจมนะครับหรือหลักสูตรส่งทางอากาศได้เช่นเดียวกันทีนี้เรามาดูกันว่าหน่วยที่ยังมีอัตราพลอาสาสมัครอยู่ณปัจจุบันนะครับผมจะยกตัวอย่างอาทิเช่นนะครับพลสหหรือฐานสารวัตรนะครับ 2. พลดุริยางค์หรือฐานดุริยางค์ 3. ทมรอหรือหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัย 4. พันสทหรือกองพันทหารสุนัข 5. บก.ทท.หรือกองบัญชาการกองทัพไทยและ 6 นะครับสปกหสป.กหหรือสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนั่นเองนะครับสรุปแล้วนะครับพลอาสาสมัครไม่ใช่ทหารเกณฑ์แต่เป็นข้าราชการทหารประจำการนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆที่สนใจที่ ตามหาความฝันว่าอยากจะเป็นทหารนะครับนี่คืออีกช่องทางหนึ่งสำหรับน้องๆที่อยากจะเข้ามารับราชการทหารและเพื่อที่จะ สร้างความก้าวหน้าในอาชีพทางทหารของตัวเองก็สามารถหาข้อมูลเพื่อที่จะสมัครสอบว่าช่วงไหนหรือการเปิดรับสมัครกี่อัตรา นะครับสามารถไปดูข้อมูลตามที่ผมได้กล่าวเมื่อสักครู่นะครับของหน่วยต่างๆและสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนตั้งใจที่จะเดินเข้าไปหาความฝันของตัวเองผมทำได้คุณก็ทำได้ผม Sor Ruk ครับ